เป็นแรงในแง่บวกแล้วก็ทรงพลังมากๆที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็ชีวิตของเขาดีขึ้นเช่นกันนะ โอเคกลับมาวันที่สิบค่ะกับภารกิจ The Magic นะก็คือมาสร้างสรรค์เวทมนต์กันอีกแล้วผ่านไปแล้วเก้าวันค่ะก็ประมาณหนึ่งในสามแล้วนะของภารกิจทั้งหมดยี่สิบแปดวันของเรานะวันนี้เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเมื่อวานนี้เนาะกับแม่เหล็กดึงดูดเงินค่ะวันนี้เราก็กลับมากับโปรยปรายละอองมหัศจรรย์แห่งชีวิตวิวชอบเพลงนี้มากเลยมันดูมีความเป็นแบบ angel อะโปรยปรายละอองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะนะมันก็เลยแบบเหมาะกับเวทมนต์มากๆนะคะโปรยปรายละอองเวทมนต์กันเถอะนะวันนี้ค่ะนักบุญแอมโบสค่ะนักเทววิทยาและบิชอปของแคทอลิกนะได้กล่าวไว้ว่าไม่มีหน้าที่ใดเร่งด่วนกว่าหน้าที่ในการตอบขอบคุณ งง เราแบบหลายคนก็คงงงนะคะคำสิ่งนี้เป็นคำสอนทางจิตวิญญาณแต่โบราณกล่าวไว้ว่าการสำนึกรู้คุณและการกล่าวขอบคุณผู้อื่นในเรื่องใดก็ตามที่คุณได้รับจากเขาจึงไม่เป็นเพียงแค่เรื่องเร่งด่วนแต่มันสำคัญกับชีวิตมากๆในการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคำนี้ค่ะบอกได้เลยว่าการรู้สึกดีๆความรู้สึกขอบคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากๆรู้ไปแล้วเนาะว่าจากวันที่สามนะคะความสัมพันธ์มหัศจรรย์ว่าเราส่งความรู้สึกดีๆความรู้สึกขอบคุณไปให้ใครนะสิ่งเหล่านั้นเป็นแรงมหาศาลค่ะเราทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็ทำให้เขารู้สึกดีไปพร้อมๆกันด้วย
ดังนั้น เราเรียน
แล้วไอ้การที่เราส่งความรู้สึกขอบคุณความรู้สึกดีๆเนี่ยมันเปรียบเสมือนละอองมหัศจรรย์ละอองเวทมนต์มหัศจรรย์เนี่ยที่เราโปรยปรายไปทั่วทั่วรอบตัวเรานะคุณแสดงความขอบคุณความรู้สึกดีๆกับใครคะมันเหมือนเรากำลังโปรยผงพิกซี่นะถ้าเกิดแบบหมิวเป็นชาวเทพนิยายเนาะเรากำลังโปรยปรายผงพิกซี่หรือว่าผงเวทมนต์หรือว่าละอองเวทมนต์ให้กับเขา มันเป็นแรงในแง่บวกแล้วก็ทรงพลังมากๆที่จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นแล้วก็ชีวิตของเขาดีขึ้นเช่นกันนะมันจะส่งคือละอองเวทมนต์เนี้ยมันจะส่งผลทั้งกับตัวเราแล้วก็คนที่เราโปรยปรายความรู้สึกดีๆความรู้สึกขอบคุณถ้ายังนึกไม่ออกนะคะเวลาที่มีใครขอบคุณเรามีความที่รู้สึกปรารถนาดีกว่าเราอะเราจะรู้สึกดีขึ้นถูกไหมเพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะมันเป็นละอองเวทมนต์มหัศจรรย์ เคยมีการทดลองเนาะที่เราแบบเหมือนหมิวเองก็ทำในคลาสนะคะเอาผู้คนมากลุ่มนึงนะคะแล้วก็มีคนแบบเป็นคนที่ได้รับการทดลองนะคะเข้าไปโดยที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะพอ เราพาเขาไปวางกลางวงของผู้คนกลุ่มนั้นนะคะเราที่ให้คนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาบ่นว่าส่งพลังงานไม่ดีให้คนที่เข้าไปกลางวงอะค่ะเขาจะรู้สึกอ่อนแอสัมภาษณ์เขาเนาะเขาจะรู้สึกอ่อนแอเขาจะรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกอึดอัดนะแต่ในทางตรงข้ามค่ะหลังจากนั้นเนาะผ่านเวลาไปนะคะเราก็ยังไม่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็ทดลองอีกครั้งหนึ่งโดยบอกผู้คนกลุ่มนี้ค่ะว่า ให้เขาอะค่ะส่งความปรารถนาดี ส่งการชื่นชม ส่งความรู้สึกดีๆ ให้กับคนที่กำลังจะเดินเข้ามา แล้วก็เอาคนคนเดิมค่ะ เดินเข้ามาในกลุ่ม เขาก็บอกเราว่า หลังจากนั้นเนาะเขาก็บอกเราว่า เขาว่ารู้สึกดีขึ้นมากๆ รู้สึกมีพลัง รู้สึกเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ รู้สึกว่าพร้อมจะออกไปทำอะไรที่เขาต้องการนะ แล้วเนี่ยค่ะก็เห็นได้ชัดเลยว่าความรู้สึกดีๆอ่ะมันคือการที่เราอะค่ะกำลังโปรยปรายละอองความมหัศจรรย์ให้กับคนที่เขากำลังรับพลังงานนี้เนาะ และระหว่างที่เราทำค่ะ ถ้าเราสังเกตตัวเองเนาะ เราอะค่ะ ก็เกิดความรู้สึกนั้นก่อนเลยด้วย เหมือนเช่นอย่างนี้ค่ะ เวลาที่เราใช้ชีวิตเนาะ มีคนมาตัดหน้าเราแล้วเราด่าเขาอะค่ะ ทันทีที่รู้สึกนะ มันอาจจะรู้สึกสะใจ รู้สึกกันแต่ว่าข้างในหัวร้อนขึ้นมาทันทีเลย กลับกันค่ะพอเราผ่านคันเมื่อกี้เข้าไปเนาะ แล้วเราอะก็กำลังรีบถูกไหม เราหัวร้อนมากๆเลยที่มันมาแซงหน้าเรา แต่เราวิ่งไปเสร็จแล้วว่าเปิดไฟเลี้ยวค่ะ แล้วมีคนให้ทางเราอะเราจะรู้สึกดีมากเลยว่าโหเขามีน้ำใจมากเขาช่วยเหลือเราอะนี่แหละค่ะ เป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากภายในเราเลย เมื่อเราส่งความปรารถนาดีให้กับใครนะ เพราะงั้นพวกเราส่วนใหญ่ค่ะ จะติดต่อกับคนมากมายในแต่ละวันนะ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์ อีเมล แชท ไลน์ เฟซบุ๊ก อะไรก็แล้วแต่ ถ้าทันทีที่เราติดต่อกับเขา เราส่งความปรารถนาดีให้เขานะคะ ส่งความรู้สึกขอบคุณกับการที่เราปฏิสัมพันธ์ ส่งพลังงานดีๆ มีพลังงานดีๆให้กันเนี่ย เราเองก็จะรู้สึกดีด้วยเหมือนกันนะ ว่าเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็เต็มไปด้วยความรู้สึกดีๆนี่ อยากให้ลองนึกถึงเหตุการณ์ในนี้บางทีเนาะเราออกไปใช้ชีวิตนะ แล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟมาเสิร์ฟอาหารให้เรา มีคนเปิดประตูให้เรา มีพี่รปภนะที่เปิดประตูคอนโดให้เราว่าพี่แม่บ้านทำความสะอาดส่วนกลางให้เรามีความสุขนะคะ เราเคยรู้สึกขอบคุณเขาไหม เพราะเนี่ยแหละมันคือการที่ถ้าเราไม่เคย appreciate เขาไม่เคยขอบคุณเขา อย่างหนึ่งก็คือเนี่ยมันก็คือการที่เราอ่ะไม่ได้รู้สึกสำนึกรู้คุณหรือว่าขอบคุณออกไป เพราะฉะนั้นวันนี้ง่ายๆค่ะ เขาอาจจะไม่ได้รับรู้แต่ว่ามันจะสร้างพลังงานดีๆให้กับตัวเรา และถ้าเขายิ่งรับรู้เนาะมันก็จะมีการช่วยเหลือกันและความสัมพันธ์ก็จะยิ่งดีขึ้นนะ วันนี้อยากให้ชวนคิดถึงคนเหล่านี้ค่ะ คนที่เราบังเอิญเจอในแต่ละวันบางอย่างกับเรา คนที่ให้บริการบางอย่างกับเรา คนที่ทำงานในร้านอาหาร ภัตตาคาร ขับแท็กซี่ ให้บริการทำความสะอาดเนาะ คนที่กำลังใช้ ตัวแบบใช้แรงของเขาเนาะบริการเรา แล้วเขาก็กำลังได้รับบริการ และเราเองค่ะ ก็กำลังได้รับบริการจากเขา ถ้าเราไม่ขอบคุณบริการเหล่านั้นก็เท่ากับเราไม่สำนึกรู้คุณ แล้วเราก็กำลังหยุดยั้งสิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตของเรา ลองนึกถึงคนงานซ่อมบำรุงค่ะ ที่คอยดูแลระบบขนส่งให้เราทำงานได้อย่างราบรื่น หรือผู้คนที่ให้บริการสาธารณสุขไม่ให้ติดขัด ไฟฟ้าแก๊สน้ำประปาและถนนหนทางที่ทำให้เราค่ะ ได้ใช้สาธารณูปโภคได้อย่างราบรื่นนะ คิดถึงคนทำความสะอาดบนโลกนี้ค่ะ มันจะเป็นยังไงเนาะ ถ้าเกิดไม่มีใครมาทำความสะอาดถนน ขยะคงล้นโลก เพราะงั้นมันน่าขอบคุณมากๆเลยถูกไหม อ่ะเพราะงั้นวันนี้นะคะก็อยากชวนให้นึกถึงสิ่งที่กล่าวไปทั้งหมดหรืออาจจะเป็นพนักงานขับเครื่องบินพนักงานขับรถหรือใครก็ได้ที่เรานึกถึงเนาะส่งความปรารถนาดีความรู้สึกขอบคุณไปให้เขาเนาะ ในทางกลับกันค่ะเราอะพอแบบนี้เราก็รู้สึกขอบคุณแต่มันก็มีเนาะในใจก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นคนทุกคนคนดีหมดเลยนะแต่ว่ามันอาจจะมีบางคนที่เขาให้บริการเราแล้วเขาหยาบคายหรือเขานิสัยไม่ดีอะเราจะทำไงอะอันนี้เราจะต้องสาปแช่งเขาหรือว่าตักเตือนไหม หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจเรานะคะไม่ได้ที่ทั้งทั้งที่ควรใส่ใจอาจจะเป็นเรื่องท้าทายซะหน่อยในการกล่าวขอบคุณนะคะแต่การขอบคุณของเราค่ะมันไม่ได้อยู่ที่พฤติกรรมของเขานะมันอยู่กับความรู้สึกดีของเราต่างหากเพราะฉะนั้นจงเลือกความรู้สึกดีๆแทนที่พฤติกรรมเนาะเพราะว่าคนเราอะค่ะไม่เคยมีใครเกิดมาไม่ดีนะเขาอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่ดีแต่จริงๆแล้วการที่เราจะขอบคุณใครรู้สึกดีกับใครค่ะมันเป็นภาพสะท้อนหรือว่าเป็นกระจกสะท้อนตัวเราเองต่างหาก เพราะงั้นถ้าเราทำสิ่งนั้นไม่ได้ค่ะก็แปลว่าเราอะไม่มีสิ่งนั้นนะ เราก็อาจจะต้องลองคิดกันอีกทีเนาะว่า เราจะส่งอะไรหรือว่า express อะไรออกไปกับโลกใบนี้นะคะ อ่ะแล้วการที่เรากำลังขอบคุณใครโดยที่เราปฏิสัมพันธ์กับเขาอยู่เช่นเราอยากจะขอบคุณคนที่แบบสมมุติเราเราใช้บริการโอเปอเรเตอร์เนาะเราแทนที่เราจะพูดว่าเออขอบคุณนะลองเพิ่มตรงนี้ค่ะขอบคุณแล้วให้เหตุผลด้วยว่าเขาทำอะไรนะเช่น ขอบคุณที่ช่วยเหลือนะคะขอบคุณที่ มีความตั้งใจในการ support อย่างเต็มที่ขอบคุณที่ตั้งใจอย่างเต็มที่ที่ทำให้งานของเราสำเร็จเขาจะรู้สึกดีมากขึ้นแล้วเวทมนต์ของเราจะบังเกิดมากขึ้นทั้งตัวเขาและตัวเรานะ การรู้สึกขอบคุณแบบการคือขั้นแรกคือเรารู้สึกดีขอบคุณเขาเนาะแต่ถ้าเราสามารถใส่เหตุผลเข้าไปด้วยมันจะยิ่งดีมากๆนะคะ
ขอบคุณ
เวลาที่ขอบคุณนะคะให้สื่อสารเข้าไปยังตัวเขาจริงๆไม่ว่าจะสมมติเจอหน้ากันก็มองเข้าไปที่ดวงตาของเขานะคะไม่ใช่แบบมองไปทางอื่นหรือว่าทำอย่างอื่นไปด้วยหรือว่าพูดพูดลอยๆไปว่าเออขอบคุณขอบคุณนะเออขอบคุณอย่างเงี้ยสิ่งเหล่านั้นนะมันก็จะเหมือนว่าลอยไปการที่เราอะค่ะมี intent นะคะมีความตั้งใจในการที่จะโปรยปลายจะโปรยปลายละอองมหัศจรรย์นี้หรือว่าส่งความปรารถนาพลังงานดีๆนี้ไปให้เขานะคะมากเท่าไหร่นะที่มีความเข้มข้นแล้วว่าคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะเพราะงั้นอย่าพูดลอยๆเนาะ ขอบคุณรู้สึกดีขอบคุณอย่างจริงใจนะคะแล้วก็ ให้เหตุผลด้วยว่าขอบคุณเรื่องอะไรนะมันจะยิ่งให้ มันจะยิ่งทำให้คุณภาพของการส่งพลังงานดีๆมากขึ้นแล้วก็ดีขึ้นไปอีกนะค่ะสำหรับเพราะฉะนั้นนะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากให้ชวนให้นึกถึงคนที่เขาเคยทำอะไรให้เราหรือว่าสิ่งดีๆที่อยู่ในชีวิตของเรานะขอบคุณแล้วก็ให้เหตุผลของการขอบคุณเต็มไปด้วยความจริงใจและอย่าทำและก็ชวนว่าอย่าให้ทำเฉพาะคนที่ให้บริการหรือเราได้รับประโยชน์เท่านั้นแต่ลองนึกถึงคนที่อยู่ใกล้ตัวเราค่ะอย่างเช่นสมมุตินะคะว่าเราอาจจะขอบคุณลูกสาวระหว่างก่อนที่เขาจะขับรถกลับบ้านขอบคุณ เอ่อขอบคุณช่วงเวลาดีๆที่อยู่ด้วยกันระหว่างครอบครัวขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างวันไปด้วยกันเนาะมันก็จะยิ่งทำให้ความมหัศจรรย์หรือว่าพลังงานดีๆเนี้ยมันแผ่ขยายไปทั่ว ในชีวิตของเราแล้วก็กำลังดึงดูดสิ่งดีๆมาในชีวิตนะคะถ้าสมมุติว่าวันนี้เราไม่เจอใครเลยแล้วไม่ได้ปฏิสัมพันธ์กับใครเลยนะคะก็อาจจะหยิบสมุดขึ้นมานะแล้วลองนึกถึงตลอดช่วงชีวิตที่ผ่านมาว่ามีอะไรดีๆเหล่านี้ไหมลองขอบคุณเขานะคะเขียนลงไปเป็นไปได้ก็ลองโทรเข้าไปสื่อสารกับเขาดูนะแล้วมันอาจจะยากนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าเราเริ่มฝึกฝนสิ่งนี้แม้แต่ในกระดาษหรือว่าแบบจดใน iPad ก็ได้เนาะมันจะยิ่งเป็นตัวเราค่ะแล้วก็ฝึกฝนนิสัยของความรู้สึกเต็มไปด้วยความรู้สึกดีและขอบคุณ ไปทั้งชีวิตนะ เข้ามาในชีวิตของเราทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่เต็มไปด้วยพลังงานดีๆแล้วก็รายล้อมไปด้วยคนที่ดีๆนะคะก่อนที่เราจะไปสรุปกันนะคะโน้ตไว้เล็กๆนึงนะอยากให้เปิดฟัง วันที่สิบเอ็ดหรือว่าแอบอ่านวันที่สิบเอ็ดก่อนเนาะเพราะว่าวันที่สิบเอ็ดค่ะภารกิจของคุณจะเริ่มตั้งแต่คุณตื่นนอนเลยนะโอเคต่อไปค่ะสรุปภารกิจวันนี้นะคะสำหรับวันที่สิบโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ในชีวิตข้อหนึ่งค่ะเหมือนกับทุกวันเลยคือคิดถึงสิ่งดีๆสิบอย่างค่ะพร้อมเหตุผลแล้วก็กล่าวขอบคุณต่อไปข้อสองค่ะนึกถึงคนที่เคยให้บริการหรือความรู้สึกดีๆโปรยปรายละอองมหัศจรรย์ให้กับเขานะคะอย่างน้อยสิบคน อาจจะขอบคุณเขาต่อหน้าหรือว่าขอบคุณเขาในใจแต่เต็มไปด้วยพลังงานของการขอบคุณและความรู้สึกดี ก่อนหลับไปคืนนี้ค่ะกำก้อนหินมหัศจรรย์แล้วก็โอบรับความรู้สึกดีๆส่งมอบความรู้สึกดีๆแล้วกล่าวขอบคุณและข้อสุดท้ายค่ะ จำได้ว่าจะอ่านหรือมาฟังภารกิจวันที่สิบเอ็ดเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าค่ะมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เช้าเลยกับภารกิจวันที่สิบเอ็ดสปอยให้ฟังว่าวันที่สิบเอ็ดค่ะมีภารกิจที่ชื่อว่ายามเช้ามหัศจรรย์ค่ะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ค่ะกดเปิดดูวันที่สิบเอ็ดเลยนะบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย